คุณผู้ชมครับวันนี้ในส่วนของบริษัทภูตะวันหรืออินโนฟาร์มกรุ๊ปนะครับมีการจัดกิจกรรมโครงการตามรอยพ่อเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งวันนี้ภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมครับ
ขณะเดียวกันการจัดโครงการครั้งนี้นอกจากจะมีในส่วนของกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมงานแล้วยังมีพลเอกธนรัตน์ดีกาหิรัญบูรณะประธานชมรมโครงการตามรอยพ่อรวมถึงตัวแทนจากประเทศกัมพูชาและตัวแทนจากประเทศอินเดียเข้าร่วมงานเพื่อร่วมรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนต่อยอดทางธุรกิจ ด้านนายภูชิตทองหัตถาประธานกรรมการบริษัทอินโนฟาร์มกรุ๊ปเปิดเผยว่าการจัดโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นพร้อมกับมอบแนวคิดนโยบายให้กับกลุ่มเกษตรกรเนื่องจากผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ของบริษัทมีสถิติการส่งออกที่สูงขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มการค้าส่งออกไปยังต่างประเทศ
ซึ่งเกษตรอินทรีย์นานาชาตินั้นนะครับเราต้องการที่จะนะครับให้พี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับได้ยอมรับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ในการลดการใช้สารเคมีลงจากแผ่นดินไทย นะครับที่ผมทำไว้ก็คือพลิกฟื้นแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับทั่วประเทศนะครับว่าถ้าวันนี้เราต้องการที่จะทำให้แผ่นดินไทยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับในอดีตนะครับก็มาร่วมกันนะครับใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ภูตะวันเพื่อพลิกฟื้นแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง
นายเตชวิทย์พันก้าที่ปรึกษาและผู้บริหารโครงการ AUE ระบุว่าบริษัทของตนเองที่ผลิตร่วมกับบริษัทภูตะวันมีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งโรงงานโรงบ่มโรงอบและกระบวนการผลิตต่างๆ
แต่ว่าตอนนี้ในแง่ของกฎหมายเนี่ยเราทำได้แค่สารสกัดก่อนแต่แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปของอาหารเนี่ยก็ต้องรอของกฎหมายก่อน
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางบริษัทภูตะวันเตรียมที่จะเดินหน้าผลักดันการส่งออกผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์กระท่อมในพื้นที่ต่างประเทศเพื่อให้ทั่วโลกได้รู้จักผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ 100% จากประเทศไทย ตาพิกิจพวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบ 5 รายงาน